สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็เจอกันรอบดึกนะครับ เจอกันรอบดึกนะครับ ผมพี่กมลครับ ร้าน แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี Master ครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกช่องทางนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ อ่า ช่วงนี้ก็น่าจะกำลังเดินทางมาทำงานกันนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะกำลังเดินทางมาทำงานกันนะครับ ก็บางพื้นที่ครับ บางที่ก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สองนะครับ วันที่สองครับ วันที่สอง วันที่สามนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ผมพี่กมลครับ ก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับ มีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวโซลาร์เซลล์ก็จะเป็น เป็นรุ่นนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วที่เป็นโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ เป็น ยู เอฟ โอ โซลาร์เซลล์ เป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ หรือว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ที่เราใช้กันโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีเป็น เป็นไฟแสงธรรมดา นั่นก็คือแสงขาวนะครับ แสงขาวหรือไม่ก็แสง warm นะครับ แสงขาวหรือไม่ก็แสง warm นะครับ ทีนี้ครับตัวนี้ครับเป็นสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นแสงขาวนะครับ เป็นแสงขาวด้วย แล้วก็ยังปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยก็คือนอกจากเป็นแสงสีขาวแล้วยังสามารถที่จะเป็นปรับเป็นหลากสีได้นะครับ ปรับเป็นหลากสีได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ตัวไฟที่ปรับหลากสีนะครับ ปรับ step นะครับ ปรับ step เปลี่ยนสีได้ก็จะเป็นในส่วนของไฟฟ้าไฟบ้านนะครับ ที่ใช้กันนะครับ ไฟตัวนี้เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเอาไป แต่งสวนแต่งบ้านนะครับส่องตามชิ้นงานนะครับเอาไปย้อมฉากย้อมตึกย้อมผนังย้อมกำแพงนะครับไฟเขาจะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีกระพริบนะครับกระพริบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับก็ปรับตาม ตามรีโมทนะครับปรับตามรีโมทนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับทำออกมานะครับทำออกมาสองไซส์ด้วยกันนะครับทำออกมาสองไซส์ด้วยกันก็จะมีไซส์ ที่เป็นรุ่นสามร้อยวัตต์นะครับมีไซส์รุ่นสามร้อยวัตต์แล้วก็ไซส์สี่ร้อยวัตต์นะครับสามร้อยวัตต์กับสี่ร้อยวัตต์นะสำหรับทรงนี้นะครับ เป็นตัวสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสลับสี RGB นะครับสลับสี RGB ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้คือหน้าตาของเขานะครับหน้าตาของบรรจุภัณฑ์นะครับอ่าเป็นไซส์นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู กันทั้งสองไซส์นะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวกล่องนะครับกล่องก็จะเป็นอ่ากล่องเป็นสีนะครับแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับเวลาที่ ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับก็จะได้บรรจุในกล่องแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะมี ตัวโคมไฟสปอตไลท์นะครับตัวโคมไฟสปอตไลท์ก็แล้วก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่นะครับ ไฟรุ่นนี้เอาไปทำอะไรนะครับก็ นี่เขาจะมี ตัวอย่างบอกนะครับว่าเอาไป แต่งนะครับเอาไปตกแต่งสถานที่นะครับส่องต้นไม้ส่องพุ่มไม้นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ไฟตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะก็ทนแดดทนฝนนะครับใช้ได้ทั้งภายในภายนอกอ่ะมาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์พร้อมให้เราเอาไปติดตั้งนะครับอุปกรณ์พร้อมติดตั้งมีน็อตมีรีโมทมี คู่มือนะครับคู่มือจริงๆก็มีคู่มือก็มีให้ อ่าไว้ใช้งานนะครับ นี่นี่อันนี้ตัวอย่างนะครับว่า เอาไปทำอะไรนะครับเนี่ยครับ เวลาที่เราเปิดไฟสีเขาก็จะแบบเป็นหลากสีนะครับเราเราจะปรับให้ให้เป็นสีเดียวก็ได้นะครับสมมุติว่าเราชอบสีน้ำเงินเราก็ปรับเป็นสีน้ำเงินชอบสีแดงก็ปรับสีแดงนะครับหรือว่าแบบเราอยากให้ไฟเขาเปลี่ยนสีกระพริบไปเรื่อยๆนะครับเราก็ปรับได้ตามรีโมทนะครับ ตัวรีโมทเนี่ย จะมี ฟังก์ชันนะครับมีฟังก์ชัน หลายตัวนะครับหลายตัวเลยนะครับนี่นี่นี่เป็นตัวรีโมทนะครับ รีโมทเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่เป็น กดปุ่มนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แดงเขียวน้ำเงิน แล้วก็เป็น อาร์ จี บี นะครับ แบบกระพริบช้า แล้วก็ อาร์ จี บี กระพริบเร็วนะครับ อาร์ จี บี ก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มปรับเป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีชมพู สีส้มนะครับ สีม่วงนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับโอเค ตัวฐานรีโมทนะครับ ใช้เป็น เป็นฐาน สาม เอ นะครับ ฐาน สาม เอ ใช้สอง สองก้อนนะครับ สาม เอ สองก้อนนะครับ อ่ะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูข้างในครับ ตัวโฟม อ่ะ มีในกล่องก็จะมีตัวนี้ครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มาให้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ อ่ะ แล้วก็ตัวโคมไฟครับ มีขายึดแผงนะครับ เนี่ย มีขายึดแผงโซลาร์เซลล์มาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญสำคัญนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ น็อตนะครับ เอาไว้ยึดโคมไฟ แล้วก็ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ยึดกับกำแพงหรือยึดกับเสาก็ได้ โอเค นี่ครับสำคัญก็คือตัวนี้ครับ นี่คือหน้าตาของโคมไฟนะครับ หน้าตาโคมไฟเรามองอ่า อ่าปกติก็จะคล้ายๆกับไฟสปอตไลท์ที่เป็นไฟบ้านนะครับ เนี่ยครับ แต่จุดที่แตกต่างก็คือตัวนี้ครับ เขาจะมีสายไฟมาให้นะครับ สายไฟก็คือตัวนี้เป็นสายที่ต่อเชื่อมกับโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อเชื่อมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ด้านด้านหลังโคมไฟเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นไฟไฟฟ้านะครับ โคมไฟที่ใช้ไฟบ้าน ตัวด้านหลังตัวโคมเนี่ยก็จะเป็น driver นะครับ เป็น driver ก็คือตัวแปลงแปลงไฟนะครับ แล้วก็มีชิป แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เขาก็จะไปใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวด้านหลังก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่เข้าไปแทนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เวลาใช้งานนะครับก็ จะเหมือนกับโคม โซลาร์เซลล์ทั่วไปเลยนะครับ การใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ก็ เราก็มีโคมกับแผงนี่แยกกันนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยก็ ให้นำแผงนะครับ ตัวแผงเนี่ยติดตั้งบริเวณที่แดดส่องถึงนะครับ ยิ่ง ยิ่งตอนกลางวันนะครับ เขารับแดดได้แบบ เต็มพื้นที่นะครับ รับแดดได้เต็มพื้นที่ก็ประมาณ ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนะครับ แป๊บเดียวก็ก็เต็มแล้วนะครับ พอชาร์จเต็มเนี่ย ไฟก็จะอยู่จะอยู่ได้นานนะครับ ตัวแผง ก็จะเป็นแผงมาตรฐานนะครับ เป็นแผงมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ สายไฟนี่ก็ยาวอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ สายของโซลาร์เซลล์นะครับ การใช้งาน เดี๋ยวให้ดูโคมนิดหนึ่งนะครับ ตัวโคมนะครับ ตัวโคมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะโคมไฟนะครับ ตัว body นะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ข้อดีก็คือทนทานนะครับ ทนทานแล้วก็ ไม่ ไม่แตกง่ายนะครับ ไม่แตกง่าย วัสดุยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ ด้านหลังก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ส่วนตัวขา ตัวขานี่ก็จะเป็นเป็นขาเหล็กนะครับ ปรับได้นะครับ ใช้ ประแจหรือไขควงนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ปรับองศาได้นะครับ ตัวขานะครับ ปรับแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ มีจุดที่ จุดที่ต้องระวังนะครับ ก็คือตัวสายไฟนะครับ สายไฟเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวให้สองเขี้ยวนะครับ เวลาที่จะต่อเชื่อมกันเนี่ย ก็ ต้องดูที่ mark นะครับ เขาจะมี mark เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นตัวเมีย ด้านนี้ตัวผู้ เวลาเสียบก็เสียบให้ให้ตรง mark นะครับ แล้วก็ระวังเรื่อง เรื่องแจ็คนะครับอย่าถ้าถ้าเราฝืนนะครับ เดี๋ยวหัวแจ็คจะหักนะครับ แล้วก็จะชาร์จไม่เข้านะครับ ต้องระวัง อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็ หมุนตัวนี้เข้าไปให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็กันน้ำไม่ให้เข้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ ตัวแผงกับตัวไฟนะครับ เนี่ยเชื่อมกันแล้ว นะทีนี้มาดูที่การชาร์จนะครับ อพอแผงโดนแสงนะครับ อันนี้แผงโดนแสงแล้วนะครับ แผงโดนแสง นะครับ ที่โคมไฟ นะครับ ที่โคมไฟ จะมี เปอร์เซ็นต์บอกนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ ตรงนี้ มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี status การชาร์จนะเป็นไฟกระพริบ อันนี้คือไฟทำงานครบนะครับ ครบ loop ครบวงจรก็คือใช้งานได้นะครับ เวลาที่เอาไปติดตั้งนะครับ แล้วพอเราต่อโคมไฟเข้ากับแผงนะครับ ถ้าขึ้นไฟโชว์แบบนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็นำไปติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผง ตัวแผงต้องระวังนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ แผง แผงต้อง ต้องอยู่บนโคมนะ แผงต้อง ต้องอยู่ ต้องอยู่สูงกว่าโคม อ่า บางท่านนะครับ บางท่าน อ่า เอาแผงลงมา ต่ำกว่าโคมนะครับ พอเวลาที่ เป็นกลางคืนนะ พอไฟติดปุ๊บ ไฟเขาก็จะส่องไปที่แผงนะครับ ทีนี้แผงเมื่อโดนแสงปุ๊บ เขา ไฟมัน อ่า เขาก็จะสั่งการไปที่โคมไฟให้ไฟดับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ แผงโดนแสงนะครับ มากระทบ ไฟมันก็จะติดติดดับดับติดติดดับดับหรือ หรือไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่า อ่า เพราะว่ามันมีไฟ ไปรบกวนที่แผงนะครับ ซึ่งแผงเนี่ยต้องแบบ อยู่ในที่มืดๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันต้องรับแดดได้เต็มที่นะครับ อ่า แล้วเวลาติดตั้ง การติดตั้งที่ถูกต้องก็คือแผงต้อง ต้องอยู่ อยู่เหนือโคมนะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้า ถ้าโคมส่องลงพื้นแบบนี้นะครับ ตัวแผงต้องอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าแผงอยู่แบบนี้นะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ อ่า อ่ะลองดูนะครับ อันนี้พอมืดปุ๊บ อ่า เนี่ยไฟก็จะติด นี่คือแสงสีขาวนะครับ นี่คือแสงสีขาว แต่ทีเนี้ยโคมไฟตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไป เขาเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี ก็คือสลับสีสลับ สลับสีสลับแสงนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รีโมทนะครับ ใช้รีโมทกดนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีให้ดูนะครับ ลองกดเปลี่ยนสีนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ก็การทำงานนะครับ การทำงานจะเหมือนกับสปอตไลท์ที่เป็นไฟฟ้านะครับ สปอตไลท์ไฟฟ้าที่ที่ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หลักการทำงานเหมือนกันเลยครับ ตัวสปอตไลท์ที่ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็จะใช้รีโมทเปลี่ยนสีโดยการกดรีโมทเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าแต่ตัวนั้นก็จะก็จะต้องเสียบเสียบปลั๊กไฟ แต่ตัวนี้นะครับ เป็นสปอตไลท์แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เป็น สีแบบสลับ อาร์ จี บี นะครับ จะปรับเป็นไฟ นิ่งก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเรา ปรับเป็นสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าสมมติว่า ตอนเช้ามาแล้วก็ วันต่อมาเขาจะเป็นสีอะไรนะครับ อ่ะ อันนี้ปุ๊บ แผงโดนแสงนะครับ ไฟดับนะครับอ่ะ พอ เปิดเปิดใหม่อีกครั้ง อ่ะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ปรับเป็นสีแดง ลองปิด ปิดไฟ ปึ๊บแล้วพอเปิดอีกรอบ โอเคเป็นสีแดงก็คือจำค่านะครับจำค่าแสงได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูอีก step นะครับ อันนี้กระพริบนะครับ กระพริบค่อยๆกระพริบเปลี่ยนสีนะครับนี่นะครับสังเกตนะครับสีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นน้ำเงิน เป็นม่วงชมพูอันนี้เป็นส้มแล้วก็มาเขียวอ่อนเขียวอ่อนไปเขียวเข้มแล้วก็มาเป็นไอซ์บลูไอซ์บลูเสร็จปุ๊บก็จะเข้าไปสู่โซนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ มาที่สี วนมาที่สี สีเดิมนะครับสีเดิมก็จะวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่ง step การเปลี่ยนสีเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยน ทีนี้เดี๋ยวดูอีก step หนึ่ง อันนี้เป็นแบบ เปลี่ยนสีแบบ แบบอ่า step ที่เร็วขึ้นนะครับเป็นไฟแฟลชนะครับอันนี้ step ก็จะเร็วขึ้น กระพริบไปเรื่อยๆอ่าสมมุติว่าผมตั้งเป็นสลับสีนะครับเปลี่ยนสีแบบกระพริบนะครับแบบเร็วๆนะฮะ แล้วพอ อ่ะ อ่ะพอมืดปุ๊บ โอเคเป็น step เดิมก็คือจำค่าได้นะครับจำค่าเดิมได้อันนี้สลับสีแบบกระพริบเร็วๆนะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสีขาว อันนี้ขาว อันนี้ออกออก ออกเป็นเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อน อันนี้ม่วง นะครับชมพู อันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆสีม่วงเนาะ อันนี้น้ำเงิน อ่า สีก็จะปรับได้เรื่อยๆนะครับตามรีโมทครับตามรีโมท อ่าถ้าเราไม่อยากให้เป็นไฟนิ่งนะครับก็ปรับ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู แต่ปกติถ้าเป็นไฟส่องสว่างสปอตไลท์ใช้ในการส่องสว่างก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะสีขาวหรือไม่ก็สี warm ซึ่งจะแยกกันนะครับจะแยกกันแต่สำหรับโคมนี้นะฮะตัวสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ จะสามารถ เปลี่ยนสีได้ กรณีเราเอาไปส่องสว่างนะครับ ส่องตามลานจอดรถนะครับ ตามโรงรถหรือแบบเป็นทางเข้าบ้านบริเวณรั้วบ้านหน้าบ้านอย่างนี้นะครับ รอบบ้านเราก็ใช้เป็นแสงสีขาวนะครับ ก็ปรับแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราแบบ เบื่อเบื่อสีขาว อยากให้ไฟเป็นสีอื่นบ้างนะครับ เราก็ใช้รีโมทนะครับ กด ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ อยากให้เป็นเขียวก็ได้นะครับ น้ำเงินม่วงชมพูนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่าอยากให้เป็นไฟกระพริบนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่เอามาใช้ตกแต่ง เอามาประดับ มามาจัดงานวันเกิดจัดงานปาร์ตี้ หรือว่าจะเอาไป ตกแต่งตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไปงานอีเวนต์ นะครับ แล้วก็เป็นส่องตามต้นไม้ตามพุ่มไม้เอาไปทำฉากนะครับ ซึ่งข้อดีของเขานะครับ เวลาชาร์จไฟเต็มชาร์จไฟเต็มเต็มเต็มแล้วก็ เราก็ ถอดเฉพาะตัวโคมไฟเนี่ย ถอดเฉพาะโคมไฟเอาไปติดตั้งไปใช้งานได้นะครับ พอแบตหมด พอแบตหมดเราก็เอามาชาร์จใหม่ ชาร์จก็ใช้แผงนะครับ เอาไปตากแดดนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟเข้าที่แบตนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ จะไม่ต้อง ไม่ต้องเดินสายไฟนะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องเดินสายไฟ ไม่ต้องติดตั้งไฟ นะครับ ก็จะประหยัดขึ้นนะครับ ประหยัดขึ้นไม่ต้องเสียค่าไฟ และบริเวณที่เป็น ป้ายป้ายทางเข้าบ้านนะครับ ป้าย ทางเข้าสวน ป้ายสวน หรือว่าเป็นป้ายรีสอร์ทอย่างเงี้ย ที่เราต้องเปิดไฟทิ้งเอาไว้ทั้งคืนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องการให้มันแบบมีสีสันมีหลากสีด้วยเราก็ใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับ ใช้เป็นรุ่นนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสปอตไลท์นะครับ มีด้วยกันสองรุ่นนะครับ สปอตไลท์มีรุ่น สามร้อย วัตต์กับรุ่น สี่ร้อย วัตต์นะครับ นี่คือรุ่น สามร้อย วัตต์นะครับ อ่า นี่คือรุ่น สี่ร้อย วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่ก็จะเป็นรุ่น สามร้อย วัตต์นะครับ ก็จะมาในกล่องแบบเดียวกันนะครับ มาในกล่องไซส์เดียวกันนะครับ อ่า รุ่น สามร้อย วัตต์กับ สี่ร้อย วัตต์ มีสองรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักแชทนะครับ ให้ทักแชทเข้ามานะ ตามช่องทางที่ท่านดูอยู่นะครับ มีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับ มีสองรุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น สามร้อย วัตต์กับรุ่น สี่ร้อย วัตต์ครับ เป็นสปอตไลท์สลับสีนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ชาร์จไฟจาก นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีแค่สองตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับถ้าถ้าเราจะเอาไป ย้อมฉากย้อมผนังนะครับตกแต่งหรือว่าแบบอยากได้ไฟส่องสว่างก็นี่เลย ปรับเป็นไฟส่องสว่างเป็นแสงสีขาวก็แบบ สว่างนะครับก็สว่างนะครับ แล้วก็บางวันอยากเอาไปจัดเอาไปตกแต่งสถานที่ก็ปรับนี่เลยฮะเป็น ไฟ สลับสีนะครับหรืออยาก อ่าเป็นสีเดียวนะครับก็กดได้นี่สีน้ำเงินนะครับอ่าสีเขียวนะครับสีเขียวไฟล่อหมึกไฟล่อหมึกนะฮะนี่ ปรับเป็นเขียว อ่าปรับเป็นแดงก็ได้นะครับแดงนะครับ โอ้ น่าใช้มากๆนะครับแนะนำเลยนะครับสองรุ่นนะครับรุ่นสามร้อยวัตต์กับรุ่นสี่ร้อยวัตต์นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ฝากสินค้าดีๆเอาไว้นะครับฝากสินค้าดีๆเอาไว้ให้ทุกๆท่านนะครับท่านใดอยากได้สินค้านะครับหาสินค้าไม่เจอครับทักแชทเข้ามาได้เลยครับทักแชทเข้ามานะครับ เดี๋ยวมีทีมงานคอยตอบอยู่นะครับหรือท่านใด จะปรึกษานะครับเรื่องการติดตั้งไฟเรื่องหลอดไฟนะครับนอกเหนือจากที่เราเอามาให้ดูนะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมพี่กมลก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อ่ะ นอกจากโซลาร์เซลล์นะครับนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วนะครับของเราก็มีจำหน่ายที่เป็นไฟประดับด้วยนะครับไฟประดับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเป็นไฟบ้าน ไฟบ้านก็ใช้เป็นไฟฟ้านะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับก็ใช้ไฟจาก แบตเตอรี่นะครับก็ชาร์จไฟจากแผงลงมานะครับ มีแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างเป็นอินเวอร์เตอร์เครื่องแปลงไฟนะครับเกี่ยวกับระบบ โซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็มีนะครับรวมไปถึงไฟโซลาร์เซลล์นะครับหลักๆที่ใช้งานกันก็จะมีสปอตไลท์ มีไฟ ยู เอฟ โอ นะครับแล้วก็มีไฟถนนนะครับไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับอ่ะท่านใดใช้สินค้ามีจำนวนนะครับ ใช้สินค้ามีจำนวนก็ ทักเข้ามาขอส่วนลดขอใบเสนอราคาได้นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ดูสดแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับสนใจสินค้าชิ้นไหนก็ แจ้งเข้ามาได้ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้พี่กมลก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันต่อไปครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ